สวัสดีมีความสุขกันเช้าจ้าทุกคน กินข้าวกับป้าพึ่งนะคะป้าพึ่งอยากกินข้าวตอนเจ็ดโมงเช้าทุกวันเลยนะคะ อืม อร่อย อืม อืม ทุกคนป้าพึ่งมีเรื่องจะเล่า ฟังเลย เมื่อวานเนี้ยป้าพึ่งเอากับข้าวนะคะ วางไว้บนรถเข็นของป้าพึ่งใช่ไหมคะป้าพึ่งลงไปข้างล่างว่าจะไปออกกำลังกายแต่ไม่ได้ไปใช่ไหมคะแต่ถ้าไปก็คงจะเสียดายแน่ๆเลยเนาะดีนะที่ไม่ได้ไป มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าโซซัสโซเซอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินเข้ามาถึงก็หยิบกับข้าวของป้าพึ่งพลิกดูอย่างเงี้ยป้าพึ่งอยู่ฝั่งนู้นของนะเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ วางอยู่นี่เขาก็วางถุงลงใช่ไหมคะแล้วก็เดินเดินเดินไปหน้าปากซอยหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วป้าพึ่งก็ตอบว่าเพื่อนที่ทำขนมครกทำไมเธอไม่เฝ้าของฉันเห็นไหมเนี่ยมีคนมาหยิบของฉันเนี่ยไม่ ไม่เห็นเลยเหรอ เขาก็ได้ยินเสียงป้าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยแล้วป้าพึ่งก็เลยมาคิด ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กดูว่า สงสัยเขาคงจะหิวนะเขาถึงได้มาหยิบ กับข้าวของเราดูใช่ไหมคะ พอป้าพึ่งคิดเช่นนั้นได้ป้าพึ่งก็วิ่ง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 ไปหน้าปากซอย เพื่อไปตามหาผู้ชายคนนั้นป้าพึ่งก็ดูที่วัดไม่มีเดินเร็วมากพึ่งก็เดินตรงไปปุ๊บป้าพึ่งเห็นแล้วเขาเดินไปถึงหน้าบอนนี่ป้าพึ่งก็เรียกว่าคุณคุณคุณพอป้าพึ่งไม่รู้จักชื่อใช่ไหมคะ จะเฮ้ยเฮ้ยอีกก็ไม่ได้เลยเกรงใจคุณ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 เขาก็หยุดกึ๊กเขาคงจำเสียงป้าพึ่งได้ใช่ไหมคะ เขาก็หยุดมาหันมามองป้าพึ่งแบบนี้ป้าพึ่งก็ เฮ้ยกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน เขาก็เดินกลับมาหาป้าพึ่งใช่ไหมคะป้าพึ่งก็เลยถามว่า พี่กินข้าวไหม พอดีร้านข้าวแกงอยู่นี่ไหมเขาก็ขายข้าวอยู่เขาก็เดินมาเขาก็พยักหน้า ป้าพึ่งคิดว่าเขาคงหิวแน่เลย พี่กินข้าวไหมเขาบอกพยักหน้าใช่ไหมป้าพึ่งก็บอกว่างั้นพี่เลือกเอานะว่าพี่จะเอาอะไรเอานี้ไหมมันมีมีแกเออมีต้มพะโล้มีหมูเอ้ยมีไข่ตั้งหลายใบเขาก็ใส่หน้าป้าพึ่งก็หยิบข้าวมาหนึ่งถุงเอาใส่ไว้ในถุงแล้วเขาก็เลือกเอาจับฉ่ายไปหนึ่งอย่างป้าพึ่งก็เตรียมช้อนแล้วก็ เออพริกน้ำพริกน้ำปลาให้เขาเขาก็รับ อืมถุงข้าวของป้าพึ่งไปเขาก็ขอบคุณ ป้าพึ่งก็ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ อืมนี่เลยค่ะเรื่องเล่าของป้าพึ่งที่ป้าพึ่งประทับใจและภูมิใจมากถ้าป้าพึ่งไปออกกำลังกายป้าพึ่งก็ไม่ได้ซื้อของให้พี่คนนี้กินจริงไหมคะ <laughs> แต่ความไม่ดี